สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัว Kruawan Kitchen ของเรานะคะ วันนี้ครัว Kruawan Kitchen ของเราจะพาเพื่อนๆมาทำ Orange Lemon Crumble ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ วันนี้อีจะพาเพื่อนๆมาทำคัสตาร์ดครีมด้วยนะคะ เพื่อทานกับ lemon crumble ค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันดูนะคะว่าอร่อยไหม ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปทำ ขอราดคัสตาร์ดก่อนนะคะ คัสตาร์ดของพี่จะเป็นสูตรแบบ thick นิดนึงนะคะ เพราะสามีชอบแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราลองชิมกันค่ะ ว่าอร่อยไหม อืม อืม รสชาติอร่อยมากค่ะ จะมีกลิ่นของเลมอน แล้วก็ตัวส้มค่ะ ที่ทำรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ ตัว ตัวทาร์ตนี้นะคะ เนื้ออร่อยมากเลยเข้ากันค่ะ อืม อร่อยจริงๆค่ะ ตัว crumble เนี่ยนะคะ ข้างบนเนี้ย ตัว crumble กรอบอร่อยจริงๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัว Kruawan Kitchen ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อีทได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆมาพาเพื่อนๆทำเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ มาค่ะ ไปด้วยกันค่ะ เริ่มทำกันเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราเทแป้งก่อนนะคะ แป้งอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยผงฟูค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คนๆส่วนผสมเข้ากันนิดนึงค่ะ ต่อไปเราก็เติมน้ำตาลนะคะ สี่สิบ กรัม แล้วก็คนส่วนผสมเข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ ตามที่โชว์เลยนะคะ ตอนนี้เรามาเทเนยสดค่ะ ลงไปที่โถเลยค่ะ เดี๋ยวเราคนๆให้เนยเข้ากันกับตัวของแห้งเลยนะคะ บีบีแบบนี้ค่ะ ค่อยๆทำค่ะ นะคะ ให้ได้ประมาณอย่างนี้เลยค่ะ บีบีไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆใจเย็นๆค่ะ พอเสร็จแล้วแป้งกับเนยก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ จับกันเป็นก้อนๆ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ เราลองเอามือจับดูมันจะเป็นก้อนร่วนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณอย่างนี้เลย ได้แล้ว ต่อไป เราเตรียมโยเกิร์ตนะคะ เทโยเกิร์ต สามสิบ กรัมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พายคนอีกรอบหนึ่งค่ะ คนให้ทั่วๆกันแบบนี้เลยค่ะ แป้งของเราก็จะเริ่มมีความชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่ใช้โยเกิร์ตนะคะ เพราะว่าตัว ทาร์ตเราเนี่ยค่ะ ก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เปรี้ยวนิดหน่อยไม่มากค่ะ เพราะเราใส่นิดเดียว เสร็จแล้วเรามาใช้มือนวดเลยค่ะ นวดแบบที่อีทนวดนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะแป้งก็จะเข้ากันเองนะคะ ใช้เวลานิดหนึ่งค่ะ แต่ก็ไม่นานค่ะ ไม่เกินสี่นาทีค่ะ ทุกอย่างก็ผสมเข้ากันดี เนี่ยค่ะ แป้งที่เรานวดเริ่มได้แล้วนะคะ แป้งทาร์ตเราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปั้นแล้วก็แบ่ง ตัด สามส่วนนะคะ เราตัดออกมาหนึ่งส่วน เพื่อเราจะเอามาขูดเป็น ตัวคลัมโบข้างบนค่ะ นะคะ ตัวแป้งก้อนเล็กนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเลยค่ะ ห่อ กระดาษ พลาสติกฟิล์มค่ะ แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นเลยค่ะ เพราะตัวนี้ต้องการแข็งนิดนึงค่ะ เวลาเราขูดเพื่อจะทำตัว คลัมโบข้างบนนะคะ ตอนนี้เรามา เลตัว ทาร์ตนะคะ ลงใส่ถาดเลยค่ะ ตัวถาดอบนะคะ อีใช้ หนึ่ง ปอนด์นะคะ ใส่หกนิ้วค่ะ ขนาดหนึ่งปอนด์ เรากดกดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดันให้มันตัวโดขึ้นด้านข้างด้วยนะคะ ไม่ใช้ที่กดแบบนี้ค่ะ หรือใครไม่มีก็ใช้แก้วน้ำก็ได้นะคะ แก้วน้ำที่ก้นแบนๆนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน นะคะ กดแล้วให้ขึ้นด้านข้างด้วยค่ะ ทำเป็นทาร์ตเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ได้แล้วค่ะ ใส่ตู้เย็นค่ะ สี่สิบห้า นาที ต่อไปเรามาทำมาไส้นะคะ จะเป็นเลมอน ก่อนอื่นเราขูดผิวส้มแล้วก็เลมอนก่อนเลยค่ะ ผิวส้มผิวมะนาว รวมกันไว้เลยค่ะ ที่เราใส่ผิวของส้มและมะนาวเนี่ยค่ะ เพื่อจะให้ กลิ่นของตัวทาร์ตเนี่ยค่ะ ทาร์ตการเลมอน ส้มเลมอนเนี่ยค่ะ กลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ขูดจนหมดส้มแล้วค่ะ เปลือกออกจนหมดแล้ว ก่อนอื่นล้างให้ดีๆนะคะ เปลือกส้ม เพราะว่าเราจะใช้ผสมทานอยู่ในกับ ครีตัว ไส้ด้านในเลยค่ะ เอาแต่ผิวด้านนอกนะคะ อย่าให้โดนแนนขาวๆนะคะ ผิวด้านในจะทำให้ ตัวไส้ จะ ขมค่ะ นะคะ ได้แล้ว ใช้ส้อมขูดออกตามมาล่องเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อีกได้แล้วค่ะ ต่อไปแล้วก็ปอกเปลือกค่ะ พยายามอย่าให้แอนเหลือสีขาวๆนะคะ เปลือกตรงสีขาวๆค่ะ จะทำให้ตัวไส้ขมค่ะ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยค่ะ ระวังมือนิดนึงนะคะ ตอนปอกเปลือก นะคะ หั่นแล้วก็เอาเม็ดออกค่ะ หั่นมะนาวเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราไปปอกส้มเลยค่ะ หั่นส้มแกะเม็ดออกนะคะ แล้วก็เอามาใส่เครื่องปั่นค่ะ ใช้เครื่องปั่นแดนของแห้งนะคะ หรือเป็นเครื่องปั่นธรรมดาก็ได้ค่ะ สูตรนี้ของอิทนี่จะออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากเราก็ใช้เป็นส้ม ลูกครึ่ง แล้วก็ใช้มะนาวอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ ตะกี้เติมน้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ปั่นพร้อมกันเลยค่ะ ปั่นจนละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเช็คดูค่ะว่าได้หรือยัง โอเคค่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ หาหม้อมาเลยค่ะ เทส่วนผสมลงไปในหม้อค่ะ เสร็จแล้วเราใช้แป้งข้าวโพดนะคะ ยี่สิบ กรัมค่ะ เทลงไปแล้วก็คนแป้งข้าวโพดให้ผสมกับน้ำให้ดีๆนะคะ อย่าให้เป็นก้อนๆ คนจนแป้งงานข้าวโพดนี้ละลายเลยค่ะ ละลายจนหมดเลย อีใช้ตัวตะกร้อมือนะคะ ตีตีตีให้ละลายจนหมด พอละลายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปขึ้นตั้งไฟค่ะ ไฟอ่อนนะคะ ไฟกลาง ถึงค่อนข้างอ่อนค่ะ เพื่อจะให้ตัวไส้นี้ ข้นขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่ผิวส้มด้วยนะคะ ผิวส้มมะนาวที่เราขูดไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเพิ่มความหอม นะคะ ไฟเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ โอเคนะคะ เคี่ยวจนข้นเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ไส้ของเรา รอ แล้วก็เอาไปพักให้เย็นนะคะ พอไส้เย็นแล้วเราค่อยเอาเทลงใส่ทาร์กนะคะ เอาทาร์กออกมาจากตู้เย็น แล้วก็นำไส้มาเทใส่ทาร์กเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเทใส่นะคะ ไส้นี้จะต้องเย็นก่อนนะคะ อย่าลืม เกลี่ยให้ เรียบๆเนียนๆค่ะ เสร็จแล้ว เรากดแป้งทาร์กด้านข้างลงนิดหน่อยนะคะ คราวนี้เราจะขูดเอาแป้งทาร์กค่ะ เพื่อจะทำครัมโบข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ ขูดใช้ที่ขูดเลยค่ะ หรือใครจะใช้ที่ขูดอะไรก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีจริงๆ เราก็ใช้มือบี้บี้ได้ค่ะ มือบี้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 เพื่อจะให้มันเป็น ก้อนๆนะคะ โรยบนหน้า นะคะ เราทำครัมโบข้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันค่ะ วันนี้อีใช้ หม้ออบลมร้อนนะคะ แบบนี้เลย ใส่พิมพ์ได้หนึ่งปอนด์พอดีค่ะ ใช้ไฟอบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที แล้วพอครบเวลาเรามาเพิ่มไฟเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อบอีก สิบ นาทีค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ นี่เลยเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าสุกทั่วถึงกันไหม เดี๋ยวเรามาถอดพิมพ์กันค่ะ จะได้ดูด้านในกัน ปุ๊บ หล่นเลย เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ สุกทั่วถึงกันดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ เช็คด้านใน เช็คสุกด้านในกันด้วยค่ะ ด้านหน้านี้กรอบๆมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว น่าทานไหมคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่มีเตาอบใหญ่ก็ใช้เตาอบลมร้อนได้เลยค่ะ จะเป็นเตาอบลมร้อนที่เป็น เอ่อ แบบใสก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบที่อีทมีก็ได้ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว น่าทานจริงๆค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Kruawan Kitchen ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อีทค่ะ จะได้ทำวิดีโอใหม่ๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย